สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ โปรแกรมที่ใช้ในการอัดภาพหน้าจอนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือโปรแกรม bandicam นะครับ เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลด ได้นะครับ โดยการ search Google เข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พูดถึงเรื่องของการตั้งค่านะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือมาที่วิดีโอเนี่ยครับ วิดีโอแล้วก็ การเลือกรูปแบบของวิดีโอเนี่ยนะครับ เป็นแบบ ผมเลือกเป็นแบบ เอ็ม พี อี จี นะครับ เอ็ม พี อี จี สี่ นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็เสียงเป็น เอ ซี ซี นี่นะครับ โดยที่ ให้มาคลิกที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เวลาถ้าเกิดเรามีการต่อ อุปกรณ์ภายนอกนะครับ เช่นไมค์ภายนอกนะครับ ก็จะต้องมีการตั้งค่าแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เสียงหลักนี่เราก็ ใส่เป็นเสียงเริ่มต้นก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสียงรองเนี่ย เราต้องใช้เป็น ไมค์ที่เราไมโครโฟนที่ เอ่อเราใช้ภายนอกนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น external microphone นะครับ แล้วก็ระดับเสียงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการติ๊กตรงนี้นะครับ สามารถติ๊กออกได้ ก็กรณีที่ ถ้าติ๊ก สองเสียงก็คือเสียงในคอมพิวเตอร์พวก YouTube อะไรพวกนี้นะครับ กับเสียงของไมค์เนี่ยจะผสมกันเลยนะครับ แต่ถ้าติ๊กออกก็เฉพาะไมค์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ โดยที่อย่าลืมนะครับว่าให้ตั้งเป็น ให้ตั้งเป็น default device นะครับ ก็คือให้มีติ๊กถูกแบบนี้ คลิกขวาแล้วก็ enable นะครับ เพราะว่ามันจะได้เลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้เลือกได้นะครับ แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะครับ อ่า โปรแกรมนี้จะอัดได้ประมาณสัก เก้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดหลังจากนี้มันจะตัดนะครับ แล้วก็ ไฟล์ เอ็ม พี อี จี เนี่ยครับ คือ ผมลองเอามาใส่ในโปรแกรม Sony Vegas นะครับ คือเอามาใส่โดยตรงไม่ได้นะครับ จะต้องมีการแปลงไฟล์ก่อนนะครับ โดยใช้โปรแกรม Total Converter นี่นะครับ Total Video Converter นี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ นะครับ ก็ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็สามารถเอาไฟล์เนี่ยอัพลง YouTube ได้เลยนะครับ ครับ ก็ สำหรับการต่อในคอมแนะนำให้ต่อไมค์ภายนอกนะครับ เพราะว่าจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่านะครับ โดย โดยการเลือก มาที่วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลือกอุปกรณ์เสียงตรงนี้นะครับ อุปกรณ์เสียงร้องต้องเป็นไมค์ภายนอกนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ส่วน ขอแถมนิดนึงนะครับ โปรแกรมที่ใช้ ในการซูมนะครับ ก็คือใช้โปรแกรม Zoom It นะครับ Zoom ไอ ที เนี่ยนะครับ ก็ search ดูนะครับ แล้วก็โหลดนะครับ คือโปรแกรมตัวนี้ก็ คือปกติมันจะถูกลบโดย แอนตี้ไวรัสนะครับ ดังนั้น ตัวนี้ก็เปิดในนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเราสามารถเลือก option ได้นะครับว่าเราจะให้การซูมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ซูม toggle นะครับ คือเราจะใช้คีย์ลัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมเป็น Ctrl X เนี่ยนะครับ ก็แปลว่ากด Ctrl X จะซูมนะครับ จะเป็น Ctrl Z ก็ได้หรือ Ctrl อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ก็กดโอเคนะครับ พอเรากด Ctrl X นะครับ มันก็จะซูมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ